นี้นะคะราชามาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Escape Running Head นั่นเองนะคะราชาก็จะมี ก็จะมี พี่มานี่พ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 ี่เอื้อ เห็นไหมตกแล้ว <laughs> ตกแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะราชามาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Escape Running Head นั่นเองนะคะเย้ ซึ่งแบบนี้นะคะเราต้องหลบหนีจากหัวขาวๆนั่นเองนะคะคิดว่า ทุกคนก็น่าจะรู้จักแบบนี้ดีปะไม่เริ่มกันเล่นกันเลยไม่รอช้าไม่เสียเวลาไป้าย จริงๆนะชาเคยเล่นมาบ่อยแล้วนะคะบ่อยมากเลยด้วย ก็นะชาก็จะมี ชาก็จะมี โอ้อุตส่าห์กำลังพูดอยู่เลยอะอุ๊ยมัน jump scare เลยเมื่อกี้อาจจะ ซึ่งชามี trick จูกนั่นเองค่ะทุกคนคือการกระโดดข้ามหัวมันเลย นี่เห็นปะ มันจะกระโดดสูงกว่าหัวมัน ก็เลยทำให้ เราสามารถกระโดดข้ามหัวมันได้ค่ะแบบไม่ต้องวิ่งหนีนะคะ ไป ไป ไปเลยโอเค เดี๋ยวก็จะ save ตรงนี้ได้นะ ไปกันต่อเหยียบหัวไปจ้ารออะไร แล้วก็วิ่งค่ะ วิ่งนะ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยนะชาจะเล่นได้ทั้งหมดกี่ด่าน มาแล้วมาแล้วโอเค จบด่านหนึ่งได้อย่างชิวๆครับนอนๆ โอเคไปกันต่อ stage สองนี่มาแล้ว ว้ายมาปุ๊บเอ้ยเข้าปุ๊บมาปั๊บเลยนะคุณพี่ คุณพี่นี่แบบ อะไรมันจะนักหน้าอันเนี้ย เขาสีเก่งจริง เราต้องไปทางไหนต่อ นี่ไงจุด save ไงมากเร็วเกินอ่ะ
Wow.
คือเจอจุด save เร็วมากคุณแม่ สวัสดีคุณพี่คุณพี่ Skibidi Toilet โอเคไปกันต่อ oh my gosh เราจะผ่านได้ไหมมันมีสามรูเดี๋ยวเราไปรูนี้แล้วกันนะไม่รู้ว่ามันใช่มันถูกรูหรือเปล่านะจะไปนี่ไงประตู มาแล้ว คุณพี่ครับคุณพี่มาทางนี้นิดนึงนะครับ เราก็จะบอกว่าอีตรงเนี้ยหัวมันสามารถตกได้เลยนะโอเคเราก็จะไปอย่างรวดเร็วเออน่าจะต้อง นี่มามานี่คุณพี่ มานี่สิมานี่มานี่มานี่โอเคตกไปแล้วเอายังไม่ตก พี่มานี่พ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 ี่เอื้อ เห็นไหมตกแล้ว <laughs> ตกแล้ว นี่มาแล้ว stage สามไปกันต่อ ไป แต่อันนี้ก็ ยากนิดนึงนะเพราะว่า ชาคือจะตุยตรงนี้ด่านนี้บ่อยมากเออพี่ต่อต่อขอเอามาเอารูปลูกชิ้นมาเทียบหน่อย ดูนะ เหมือนกันไหมโอ๊ยนี่เราก็ข้ามได้ง่ายๆเลย ไอ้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  นี่คุณพี่กล้ามคุณพี่กล้ามโตนะคุณพี่กล้ามโตไป ไอ้คุณพี่คุณพี่ก็แรงเกิน แถบลูกชิ้นนะโอ้ย โอ้ยอย่าดิอย่าโอเค เราก็ผ่านมาได้จากคุณพี่กล้ามโตนะ โอเคแล้วก็ผ่านได้อย่างไม่ค่อยชิวเท่าไหร่แต่ก็ ผ่านได้อย่าง เฉียดฉิวนะ ว้ายทำไมคนนี้ อ่าฉันก็อย่าดิอย่าอย่าโอเค โอเคแล้วก็ผ่านมานะคะตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะมีตัวชอบมา jump scare เราบ่อย อย่าก็คือห้ามไปยืนใกล้ผนังไม่งั้นมันจะออกมา jump scare ได้ ไป ตรงนี้ก็คือไปกันต่อได้แบบยาวๆ เนี่ย ชิว ฮะจบแล้วเหรอ เร็วเกินครับผม โอ้ my gosh ไป กระโดดอิงอ่ะ ชึบ มาแล้วคุณพี่บอกอุ้ยทำไมเขามันมันอะฮะ อืมแล้วจะให้ผมไปยังไงครับเนี่ย ครูครูลงมาก่อนได้ไหม คุณพี่ลงมาก่อนได้ปะ คุณพี่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยไอคุณพี่เขาไปแล้ว ก็จะต้องรีบกระโดดขึ้นนะคะเพราะว่าพี่ คุณพี่นะคะเขาไปได้นะ เขาขึ้นมาได้ก็เลยต้องรีบไป โอเคไปกันต่อ save แล้วปุ๊บ ไม่มี jump scare ใดๆอ้ายไม่มี jump scare เท่ากับมี อ่าอันนี้ผิดผิดทางผิดทางนะ save save จึ๊บ ชัดเจนคุณหลอกเรา หลอกเก่งจริงๆนี่นี่กุญแจกุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจประตู โอเคเราก็จะไปกันต่อนะ อุ้ย ไปทางไหน
Hi.
โอเค ลุง ไม่งั้นเราจะไปเจอกับคุณพี่คนนั้นนะคะ เราก็จะตามผู้หญิงคนนี้ไปนะคะ เมื่อกี้เกือบล่วงนะ ไปผิดทาง จึ้งมากแม่ ไป นี่ไง ไอ้ตรงนี้แหละที่เราจะหัวร้อนบ่อยมาก เอ้ยทำไมมีผู้หญิงตรงนี้ด้วยหรอ ปกติไม่มีผู้หญิงตรงนี้นี่นา ไม่เป็นไรเขาอาจจะกับอัปเดตใหม่ก็ได้ ไป จริงอ๋อนี่ไงมันจะมีบันไดอยู่ ว้าว เป็นไง ปากคุณพี่คือแบบเหมือนลิปสติก ยี่ห้ออะไร อันนี้เขาหลอกปะไปทางเล็กเกิน ไป เราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อ้าโอเค โอเค เราจะ ตามคุณพี่คนนี้ไปนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะต้องไปทางไหนนะ อ้าอย่า อย่าดี อ้าจะเซฟ โอเค มันจะหลุดมาใช่ปะ ไป อะไร ขอให้เจ้านี่ลงมาก่อน โอเค เราจะต้องไปทาง ไหน อ๋อ ไปทางนี้ โอ้ไป ชื่อ แล้วก็มันจะกระโดดถึงได้ไง มันไม่ใช่ละ ชื่ออ้านี่ไงกระโดดถึง กระโดดถึง นี่ไง ตอนนี่คือห้องแรกที่เราอยู่ ไป ไปด่านที่หกอย่างรวดเร็วทันใจ โอ้ น่ากลัว ด่านนี้เขาน่าจะแบบว่าลืมจ่ายค่าไฟนะ เพราะมันมืดเกินอะไว้ ไม่ใช่ทางนี้นะคะ เพราะว่าทางนี้มันตัน นี่ไงเราถึงจุด save แล้วนะคะ เราก็จะ เดินตามผู้หญิงคนนี้ไปนะคะ เราจะเรียกว่าผู้หญิง A แล้วก็เพราะชื่อเขาเราจะเรียกตัว A โอ้ my gosh อีสนะกลัวมาก เราลองไปทางนี้ดูอ๋อนี่ไงจุด save นี่นี่นี่เพื่อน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 นี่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 โอเค จึ๊บจึ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติด <laughs> โอ้ยแล้วคือทางที่เขาให้เราคือแบบว่าคนที่จะให้เราเดินแคบๆไหม เพราะว่าเราตัวอ้วนไง ใช่ เอ๊ะเนี่ย ไปทางนี้ แล้วก็ไปทาง นี้ แล้วก็ไปทาง นู้นว้ายใช่ โอ้ย เย่มาก นี่ ก็ตรงนี้ นี่ไงถึงแล้ว เย้ อุ้ย นี่ไงตรงนี้ที่มันจะเป็นหน้าจอแบบว่า คล้ายๆมาริโอทุกคนเคยเล่นปะ ชึบ ไป เอ๊ะแล้ว น่ารักอะเหมือนเป็น Roblox ที่ collab กับเกมมาริโอ อ้าตาย โอ๊ยไอ้มันจะเป็นคนดีกันขนาดนี้กับผมคิดผมมีคิดเจ้าเอ้ย เราเกิดเป็นคู่กัน ปกติมันกระโดดไม่ได้ปะทำไมตัวนั้นมันกระโดดได้งงเวอร์ งงมากแม่ แม่อยู่ไหนแม่อยู่นู่น เอ้ย ไปยากไปเย็นจังเลย หนีดีครับปอยฮ่าฮ่าฮ่า จึง โอ๊ย อย่าทำฉันเหรอ ค่ะช่วยเขาอย่างนี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้ผมไป ช่วยเขาอย่างนี้หน่อยได้ไหมคะอ้าวอุ้ยเกือบนะเกือบแล้ว ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ อุ้ยเกือบแล้วนะ ถ้าถ้าเราช้าไปกว่านี้คือแบบว่า เขาไอ้นี่แน่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย no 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 ปึ้งปึ้ง โอเคผ่านแล้วยิปปี้ดีใจ โอ้ยขึ้นไม่ได้ เว้ย ฮะ โอ้เหรียญขนาดใหญ่เย้ผ่านแล้วยิปปี้ดีใจ ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วเนาะ โอเคไป วิ วิกินปากพุนพรีเหม็นเกิน กาเดน โอเคงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย